สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ขับเข้ามาชมช่อง Cherry Lala Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเชอรี่ก็จะมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะ ก็ไม่พ้นเป็นกระเป๋าอีกอยู่ดีนะคะ ค่ะ และสำหรับกระเป๋าที่เชอรี่จะมาเปิดกล่องในวันนี้นั่นก็คือ ทาดา กล่องนี้นะคะ กล่องใหญ่ขนาดนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าของข้างในเป็นอะไรรุ่นอะไรนะคะ ของข้างในคือจึ้งมากจ้า คือ กล่องเล็กมาก กล่องใหญ่เวอร์นะคะ คิดว่าน่าจะ กล่องหมดนะ เขาก็เลยใส่กล่องใหญ่นี้มาให้นะคะ นี่ก็คือของที่เราสั่งมานะจ๊ะ ก็จะมีเป็นถุงผ้าแต่ถุงผ้าเล็กนะ แอบเล็กนิดนึง แต่มันเป็นรุ่นเขาเลยนะคะ ก็จะมีป้าย ตัวรุ่นห้อยมานะคะ แล้วก็ มี บาร์โค้ดข้างหลังแปะมานะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ใบส่งใบเสร็จอะไรก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 ชื่อ และนี่ก็คือ Louis Vuitton Nice Nano นะคะ คือเป็นรุ่นที่แบบยอดฮิตหายากสุดๆ หายากมาก ไปที่ไหนก็หมด ในเว็บไซต์ก็หมด แล้วก็คือคนก็ตามหาก็คือเห็นแต่ reseller ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขาจะแบบเอามาขายแล้วก็ขายแบบ บวกเพิ่มเยอะพอสมควรเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ากระเป๋า Nice Nano ตัวนี้นะคะ หน้าตาอะไรยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัว Canvas Monogram นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นตัว Cowhide นะคะ ซึ่งอันนี้เชอรี่แอบใส่ตัวห่วง D-ring ไว้แล้วเนาะ จริงๆก็คือจะไม่ได้มีนะคะ นี่นะ ก็จะ trim รอบโดยเป็นตัว cowhide เช่นกันนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ก็คือมีหูจับให้ประมาณนี้เนาะค่ะ และสำหรับด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นตัว Premium PU แบบนี้นะคะ คือเพื่อให้เหมือนแบบทำความสะอาดได้ง่ายเนาะ เพราะวัตถุประสงค์ของกระเป๋าใบนี้จริงๆเขาเอาไว้ใส่เครื่องสำอางนะคะ ก็เลยเหมือนบุด้วยเป็นหนังเทียมอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวแท็กที่เป็น cowhide นะคะ ตัวนี้ก็ made in Italy นะ แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างของกระเป๋านะคะ ตรงเนี้ยเขาจะทำให้มันเป็นป่องๆ เนี่ยมีความแบบเหมือนอัดอากาศเข้าไปนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาใส่เครื่องสำอางที่เป็นขวดหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดว่าจะได้แบบใส่แล้วล็อกจะได้ไม่กระแทกแบบพวกขวดแก้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเจ้ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะ ก็เดี๋ยวขอเริ่มด้วยหมวดของเครื่องสำอางก่อนเลยเนาะ อันนี้นะคะก็ถ้าสมมุติเราไปทริปแบบสั้นๆนะ
ใส่พวกบำรุงนะคะ ขวดจิ๋วๆแบบนี้ได้เลยนะ นี่นะคะ ใส่ไป คอนซีลเลอร์นะคะ มาสคาร่านะคะ ใส่ได้นะดินสอเขียนคิ้วนะคะ หรือจะเป็นพวกแบบกล่องๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปได้นะ ลิปสติกนะคะสองแท่ง ก็ยังเหลือๆนะ หวีนะคะ หวีนี่น่าจะพีคสุดละ
นี่นะคะ คือใส่ได้แบบ เฮ้ย จิ๋วแต่แจ๋วนะ มันใส่ได้อยู่แล้วก็คือจริงๆแล้วปิดเข้าไปเนี่ยยังมีพื้นที่ด้านบนเหลืออีกนะคะ สมมุติว่าถ้าเราจะใส่ของอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีกก็ยังใส่ได้นะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากเจ้ากระเป๋าเครื่องสำอางใบนี้นะคะ มาใช้ในการใส่ของในชีวิตประจำวันเนี่ยจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มด้วยโทรศัพท์มือถือก่อนเลยนะคะ หลายคนบอกว่ารุ่นนี้ไม่สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ อันนี้เชอรี่ใช้ iPhone 10 เนาะ ก็เป็นเคสนะคะ
ใส่ได้แบบพอดีเลย ไม่ต้องทะแยงใดๆเลยนะคะ คือทะแยงก็ใส่ได้ ไม่ทะแยงก็ใส่ได้ อย่างนี้เลยนะ กระเป๋าสตางค์ค่ะ สามารถใส่ได้นะ Key pouch นะคะ กระเป๋ากุญแจนะคะ ใส่ด้านหลังอย่างนี้ก็ได้นะ power bank นะคะ ก็เลือกอันที่สั้นหน่อยเนาะ ก็สามารถใส่ได้แบบพอดีหลวมๆเลยนะคะ ลิปสติกค่ะ นี่ก็ใส่นอนไปตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะใส่แนวตั้งก็ยังได้นะ แล้วก็เราสามารถใส่อย่างอื่นได้อีก นั่นก็คือแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ คือแบบใส่ได้แบบเหลือๆเลยอะแล้วก็ด้านบนยังมีพื้นที่เหลืออยู่อีกนะ ก็เราก็สามารถใส่ถุง shopping bag อย่างนี้นะคะ เห็นไหม
คือแบบพอดีเป๊ะเลยนะคะ นี่คือของที่เชอรี่พกจริงๆ คือพกอยู่เท่านี้เลยนะคะ ค่ะ และสำหรับวิธีการแปลงร่างเจ้ากระเป๋าเครื่องสำอาง Nice Nano เนี่ยให้เป็นกระเป๋าถือนะคะ นั่นก็คือวิธีการที่ใส่ D-ring แบบนี้นะคะ เจ้า D-ring นะคะก็สามารถหาซื้อได้นะคะใน Shopee นะคะ หรือว่าร้านค้าที่เขาขายพวกอะไหล่กระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะต้องเลือกนิดนึงนะว่าให้ไซส์มันพอดีกับตัวหูของเขานะคะเชอรี่ซื้อเป็นไซส์ 1.6 มิลลิเมตรนะคะ ก็ ลองเข้าไปดูนะ มันก็จะมีหลายเกรดหลายราคานะคะ ถ้าซื้อไซส์มาพอดีนะคะ เขาจะไม่ขยับนะ เขาจะอยู่กับที่เลย ขยับแบบ น้อยมากนะคะ บางคนนะคะก็ถามว่าถ้าเราไม่ห้อยเจ้า D-ring ได้ไหม สมมุติถ้าเรามีแบบสายกระเป๋าเงี้ย เห็นแบบหลายๆคนเขาก็คล้องไปกับเจ้าหูตรงนี้ไปเลยนะคะ แต่ว่าเชอรี่มันไม่แนะนำนะ เพราะว่าหูตรงนี้นะคะ เขาค่อนข้างเล็กนะ แล้วถ้าเกิดเราแบบ เกี่ยวเข้าไปเลยอะแล้วพอมันใส่ของแล้วมันหนักเงี้ย คือเขาก็อาจจะไม่ได้รับน้ำหนักได้ขนาดนั้นนะคะ คือมันก็ได้ประมาณนึง แต่ว่าพอนานๆไปอะตัวเนี้ยมันอาจจะเสื่อมได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าซื้อเจ้านี่เถอะ มันไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็มันก็ช่วยเซฟตัวกระเป๋าเราได้ด้วยนะ ถ้าเรามีสายอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาห้อยได้เลย ของเชอรี่อะเชอรี่ก็จะมีสายที่เป็นสายมุกแบบนี้นะคะอยู่แล้วนะคะ คือ ก็แค่เอามาห้อยเลยนะ ก็ได้หน้าตาแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะมีความละมุนลูกคุณขึ้นมาเลยนะตัวนี้ ตัวนี้นะคะเชอรี่มีสายโซ่ยาวสีทองแบบนี้อยู่แล้วนะ นี่นะคะก็จะได้กระเป๋าสะพายแบบ shoulder bag หรือว่าสะพายแบบ cross body แล้วนะ คือน่ารักมาก คือดูแบบ คุณหนูสุดนะคะ แล้วก็ตอนนี้กระเป๋าแบบ vanity case แบบนี้เนี่ยฮิตมากๆ ทำกันเกือบทุกแบรนด์นะคะ ทั้ง Dior Chanel แล้วก็ตัว Louis Vuitton เองคือแบบ ฮิตสุดอะไรสุดนะคะ แต่ว่าราคา <laughs> ตัวนี้ราคาย่อมเยาสุดแล้วเท่าที่ดูมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพอเวลาถือหรือว่าสะพายเจ้ากระเป๋า Nice Nano ใบนี้จะออกมาเป็นลุคยังไงบ้างค่ะ สำหรับลุคแรกนะคะก็คือการถือแบบนี้เลยนะคะ กับเจ้าตัว หูหิ้วของกระเป๋าเองเลยนะคะ
ก็จะได้ลุคแบบน่ารักอย่างนี้นะ กุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กมากนะคะ
สำหรับแบบที่2นะคะ นั่นก็คือการใส่สายสำหรับถือแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถคล้องแขนแบบนี้ได้ด้วยนะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
แบบที่3นะคะ นั่นก็คือการใส่สายยาวเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สะพายเป็น shoulder bag อย่างนี้นะคะ
ก็จะพอดีกับช่วงสะโพกเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
และสำหรับแบบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการสะพายแบบ cross body อย่างนี้นะ
ก็คือใช้สายยาวอันเดิมนั่นแหละนะคะ แล้วก็สะพายมาแบบนี้นะ น่ารักนะคะ ดูทะมัดทะแมงมากขึ้นนะคะ
ส่วนตัวแล้วนะคะ ค่อนข้างชอบแล้วก็ประทับใจนะ เพราะว่าเขาจุกว่าที่คิดนะคะ ตอนแรกอะเห็นแล้วแบบ เอ้ย จะใส่ของได้เยอะไหม แต่ว่าจริงๆแล้วใส่ได้เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะใส่โทรศัพท์มือถือของเชอรี่ได้นะคะ แล้วก็มีความคลาสสิกนะ คือตัวเนี้ยยังไงอะ น่าจะยังอยู่ไปอีกนานนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบตระกูล Vanity Case นะ เพราะฉะนั้น มันจะมีความคลาสสิกของเขาอยู่แล้วนะสำหรับข้อดีของเจ้ากระเป๋า Nice Nano อีกข้อหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของราคานะคะ คือถ้าเทียบกับ กระเป๋าที่เป็นทรง Vanity Case แบบนี้นะคะ หลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นเนี่ย ราคาจะสูงกว่านี้เยอะมาก มีตั้งแต่หลักแบบ 60,000 อัพขึ้นไปนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยอยู่ในราคาประมาณ 20,000 กลางๆนะคะ ไม่เกิน 30,000 นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะคะ ในการซื้อกระเป๋าทรง Vanity Case ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ค่ะสำหรับข้อเสียของเขาอีกข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ cowhide นะคะ ด้วยความที่หูจับของเขาแล้วก็ตัว trim รอบกระเป๋าของเขาเนี่ยมันเป็นแบบ cowhide เนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้งานพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าถ้าโดนน้ำโดนเหงื่ออะไรเงี้ย มันก็จะแบบ สีมันก็จะเปลี่ยนนะคะ หรือว่าก็จะเป็นรอยง่ายนะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้ากระเป๋ารุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการใช้งานนะคะ เนื่องจากว่าเวลาการที่เราจะรูดซิปกระเป๋าทรงแบบเนี้ย มันค่อนข้างจะลำบากนะสำหรับการใช้แค่มือเดียวนะคะ แบบ hand free แล้วมือเดียวอะไรเงี้ยจะไม่ถนัด เราอาจจะต้องแบบคือจับสองมืออย่างเงี้ยอย่างน้อยต้องอย่างนี้ หรือไม่ก็แบบวางกับโต๊ะแล้วก็รูดพร้อมกันสองข้างนะคะ ไม่เหมาะกับเป็น everyday bag เนาะสำหรับโดยรวมนะคะเชอรี่ถือว่ามันน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงมากจนเกินไป ถ้าใครที่กำลังมองหากระเป๋า ทรง vanity case หรือว่าแบบทรงแบบกระเป๋าเครื่องสำอางแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับเจ้า Louis Vuitton Nice Nano ตัวนี้ค่ะ ถ้าชอบนะคะคลิปนี้การรีวิวของเชอรี่นะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้เชอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็มาติดตามกันเนาะว่าครั้งต่อไปเชอรี่จะมาคุยหรือว่ารีวิวอะไรกันอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ